การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดหนอง
นะครับคล้ายๆร้องบัตรสนเท่ห์นะ
แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้รักสามัคคีการรักษาความเป็นมิตร รวมถึงประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมในสาระสำคัญ
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาเจอนายกเข้าไปที่บ้านนางแดง พบว่านายกเอาเงินให้
เลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองไม่กระทำครับหมายเลือกตั้ง ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายสิทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองทั้ง3เขตเลือกตั้งในจังหวัดหนองบัวลำภู
การกระทำความผิดกฎหมายอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับก็ไปเกี่ยวกับมาตรา 43คือการให้เงินให้ทรัพย์สินการสัญญาจะให้ หรือไปบังคับขู่เข็นไปอะไรมันก็เป็นเรื่องของเรื่องเดียวกัน ข้อร้องเรียนเรื่องเดียวกัน แต่ว่าต้องดูข้อเท็จจริงในเรื่องนั้น นะครับคล้ายๆร้องบัตรสนเท่ห์นะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาเจอนายกเข้าไปที่บ้านนางแดง พบว่านายกเอาเงินให้ผมก็ต้องส่งพนักงานสืบสวนไต่สวนลงไป ฉบับท่านมีไหม พิสูจน์ลายนิ้วมือไหมในฉบับนั้นการเลือกตั้ง นะครับ อีก3ท่านก็มาจากต่างจังหวัด ท่านก็จะลงตั้งนะครับ ก็จะมีการติดประกาศรายชื่อผู้สมัครที่มีหมายค้ากระทรวงพาณิชย์ นะครับศาลล้มละลาย หรือเรื่องในบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ข้อร้องเรียนเรื่องเดียวกัน แต่ว่าต้องดูข้อเท็จจริงหน่วยงานเนี่ยอาจจะส่งมาหลังนั้นก็ได้สสนะก็ต้องไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในการสิ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรู้นะครับว่าท่านต้องเคยต้องคำพิพากษาที่สุดคดีอะไร คนที่ไม่เข้าใจหน้าเจ้ามือ ฉ้อโกงประชาชนเช่นเป็นบริษัทเดี๋ยวรายละเอียดผมจะพูดในช่วงที่ผมบรรยายท่านฟัง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ประธานในพิธีขอให้ทุกท่านปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้ท่าน
กฎหมายมีประสบการณ์เยอะรองก็เช่นกันนะครับ วิทยากรในวันนี้นะครับ
ในการหาเสียงเลือกตั้ง นะครับแล้วก็นะครับขอให้ท่าน